มารับไปอีกแล้วจำนวน4ใบ งานดิบพร้อมตะแกรงปั๊มสเปคคอนหลังครับผมสเปคคอนก็ประมาณนี้ อันนี้ก็พนักงานอกหักครับผม ส่วนตรงนี้เป็นขอบเหล็ก ตอนนี้ก็เป็น15นิ้ว particle ครับ งานดิบแบบนี้ใบละ850บาทงานสำเร็จก็ใบละ 1,200 บาท 1,500 รวมส่ง ทั่วไทย ส่วนงานดิบพร้อมสเปคคอนหลังแบบนี้ก็ กับตะแกรงปั๊มใบละ 2,800 บาท 2,900 บาทพร้อมสเปคคอน